ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเบิ่งงัวสะดืออักเสบ นี่ครับ สะดืออักเสบเนาะ งัวน้อยเนาะ ออกมาใหม่ แผลยังบ่แห้งเนาะ บัดนี้แม่เลียแหน่ หนอนเจาะแหน่ครับ นี่ครับ นี่คือ นี่คือกามแล้วเด้นี่ครับ เฮ็ดจั่งใดจั่งเซา ตอนแรกมันอักเสบก็ทำแผลเช้าแลงได้แฮ่งดีนะครับ เช็ดเบตาดีนแล้วก็ เบตาดีนล้างออกแล้วก็เอายาฆ่าหนอนเป็นผงนะพี่น้อง ยาฆ่าหนอนซิดซิดซิดเข้าไปแล้วก็บีบบีบบีบไว้ซุมื้อซุมื้อครับ แล้วก็แผลก็จะเริ่มหุ้มพี่น้องสังเกตบ่ เริ่มหุ้มแล้ว แต่มียา ยาแก้อักเสบ ยาพวก พวกน้ำข้นๆนะครับ แล้วเราก็เอามาโรยใส่นำจักหน่อย แผลก็จะหุ้มเร็วนะครับพี่น้อง ยาปฏิชีวนะนะครับ เพราะว่างัวน้อยอยู่ก็บ่อยากฉีดมันเนาะ เอามาเฮ็ดแผลนี่ครับพี่น้อง นี่ดีขึ้นแล้วเด้อครับนี่ อันนี้ออกมาได้อาทิตย์หนึ่งเนาะ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ได้ตัวผู้ แม่เป็นชาโรเล่นะครับ แต่ว่าเอาเอาเอาบราห์มันใส่ สาเหตุที่เอาบราห์มันใส่ครับ เพราะว่าแม่เขาเป็นชาโรเล่เตี้ยครับ อยากเตี้ยแล้ว แนวทางเราบ่อยากได้ได้งัวถ้าเตี้ยหลาย ถ้าเลือดสูงหลายก็ก็บ่ดีนะครับสำหรับชาโรเล่นะ บ่ดีคือบอดี้เล็กนะครับ คือจั่งรถเก๋งนี่นะผมบ่ค่อยมักปานใด ความชอบส่วนบุคคลนะครับ แต่ผมก็สิพามาเบิ่งประโยชน์ ประโยชน์ของการเลี้ยงงัวหลายก็จะเจอปัญหาหลาย เอาลูก นะครับ บัดนี้ภูมิปัญญาผู้เฒ่าเพิ่นว่า วิธีหนึ่งก็ มันมันเกิดได้หลายหลายอย่างเดะพี่น้อง เทิงหนอนเจาะแหน่ บางเทื่อก็แม่มันเลียครับ บ่แห้งจักเทื่อ นี่ แม่มันเลียเฮ็ดจั่งใด เอาขี้มันน่ะ เอาขี้ขี้แม่มันนี่ป้ายบัดนี้ ป้ายรอบสะดือนี่ อย่าไปป้ายใส่แผลเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันเน่า ป้ายรอบรอบแม่มันเนี่ย มาดมมาเลียซุมื้อบัดนี้ ถูกกลิ่นเจ้าของก็บ่ดมบ่เลียครับพี่น้อง เซาเลียเนาะ ก็ผสมผสาน ยุคเก่ากับยุคใหม่เนาะ ผมก็เอามาฝากพี่น้อง ถ้าเที่ยมันมีประโยชน์นะครับ อย่าให้มันได้อักเสบตายเนาะ เห็นใน Facebook อักเสบจนตายแล้ว โอ้ ผมละสงสาร เลี้ยงมาคือเขาเฮ็ดงัวต้นน้ำแล้ว ถ้าต้นน้ำบ่บ่ได้ลูกแล้วจบเลยพี่น้อง บ่มีประโยชน์หยัง เราเลี้ยงงัวเอาลูกบ่ได้ลูกนี่นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ